Hello, welcome back to my channel. สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Cool English by Kru Dont อีกครั้งนะครับ ช่องเรียนภาษาอังกฤษที่จะทำให้คุณร้องว้าว ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากอย่างที่คิด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งริงๆ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในการเรียนภาษาอังกฤษนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสาระเกี่ยวกับภาษานะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเวลาเราเรียนภาษาเนี่ยเราไม่สามารถเรียนรู้ภาษาได้อย่างเดียว เราจะต้องเรียนเกี่ยวกับวัฒนธรรม ชีวิตความเป็นอยู่ แล้วก็ต้นกำเนิดของภาษานั้น เพื่อให้เรามีความเข้าใจและก็ลึกซึ้งเกี่ยวกับภาษามากยิ่งขึ้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับครูต้องขอยก quote หรือคำพูดของอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามา ที่ท่านได้ทวีตเมื่อวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมาว่า Juneteenth has never been a celebration of victory or an acceptance of the way things are. It's a celebration of progress. It's an affirmation that despite the most painful parts of our history, change is possible and there is still so much work to do. แปลรวมๆนะครับ ท่านได้กล่าวว่า Juneteenth เนี่ยไม่ใช่เป็นการเฉลิมฉลองความสำเร็จหรือชัยชนะนะครับ victory แปลว่าชัยชนะนะครับ แล้วก็มันไม่ใช่เป็นการยอมรับ acceptance การยอมรับในหนทางของสิ่งต่างๆ ที่มันเป็นอยู่นะครับ It's a celebration of progress แต่มันคือการเฉลิมฉลองของความก้าวหน้า It's an affirmation that และมันก็เป็นการยืนยันว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นส่วนที่เจ็บปวดที่สุดในประวัติศาสตร์ของเราก็ตามนะครับ ความเปลี่ยนแปลง change is possible การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้มันเป็นไปได้เสมอนะครับ And there is so much still work to do. There's still so much work to do ใช่ไหมครับ แล้วก็เราเองเนี่ยก็ยังมีงานมากมายที่ต้องทำ สงสัยกันไหมครับว่า Juneteenth คืออะไรนะครับ Juneteenth นะครับก็คือวันปลดปล่อยทาสหรือวันเลิกทาสนั่นเองนะครับ อย่างของไทยเราเนี่ยก็จะเป็นวันที่ 1 เมษาใช่ไหมครับ แต่ของอเมริกาเนี่ยก็จะเป็นวันที่ 19 มิถุนาทุกปีนะครับ เนื่องจากว่าวันที่ 19 มิถุนาทุกปีเนี่ยจะเป็นการรำลึกถึงการสิ้นสุดความเป็นทาสของคนแอฟริกันอเมริกัน แอฟริกันอเมริกันก็คือคนอเมริกันที่เป็นผิวดำนั่นเองนะครับ ซึ่งมีมานานมากกว่า 155 ปีนะครับ แล้วก็สิ่งเหล่านี้ได้ยุติลงหลังจากมีสงครามกลางเมือง ซึ่งวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ Juneteenth เนี่ยได้รับความสนใจจากสื่อแล้วก็คนรอบโลกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ถูกหยิบยกเอามาเป็นประเด็น เนื่องจากว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าทั่วโลกนะครับ โดยเฉพาะในอเมริกาเองเนี่ยมีการประท้วงเรื่องเกี่ยวกับการใช้ความรุนแรงต่อคนผิวดำใช่ไหมครับ แล้วก็มีการประท้วงทั่วประเทศนะครับเพื่อเรียกร้องสิทธิแล้วก็ความเสมอภาค แล้วก็หยุดการใช้ความรุนแรงต่อคนผิวดำนั่นเองนะครับ โดยผู้ประท้วงเนี่ยได้ชูแคมเปญที่ว่า Black Lives Matter ชีวิตคนผิวดำสำคัญหรือมีความหมาย แล้วทำไมถึงเรียกว่า Juneteenth ล่ะครับ Juneteenth เนี่ยเป็นการรวมคำระหว่างคำว่า June และคำว่า 19 มารวมเข้ากัน ซึ่งคำว่า June ในภาษาอังกฤษเนี่ยจะแปลว่ามิถุนาใช่ไหมครับ แล้วก็ 19 แปลว่า 19 คือวันที่ 19 นั่นเอง เอามารวมเข้ากันนะครับเป็น Juneteenth นะครับ นักเรียนสงสัยไหมครับว่าทำไมถึง 19 ต้องเติม th ข้างหลัง เนื่องจากว่า th นะครับ มันเป็นการบอกว่าเลขนี้มันเป็น ordinary number หรือเลขลำดับนั่นเอง มันไม่ใช่จำนวนนับอย่าง one two three four five อย่างนี้เราเรียกว่าจำนวนนับ แต่ถ้าเป็นลำดับเนี่ย คือลำดับที่ 1 2 3 4 5 จะเป็น first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, ten นะ ตั้งแต่ลำดับที่ 6 มาเนี่ยจะเติมด้วย th หมดเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น วันที่ 1 พฤษภาเนี่ย เราจะไม่ใช้คำว่า May 1 แต่ใช้คำว่า May 1st นะครับ วันที่ 5 มิถุนาจะใช้คำว่า June 5th จะไม่ใช้คำว่า June 5 นะครับ ใช้คำว่า June 5th เลขลำดับจะนำมาใช้ในการเขียนวันที่แบบภาษาอังกฤษนะครับจำเอาไว้นะครับ ห้ามใช้จำนวนนับเด็ดขาดนะครับ หลังจากนี้ต้องใช้ถูกต้องนะครับ และอีกอย่างนะครับ เลขลำดับเนี่ยสามารถเขียนด้วยตัวเลขและมีอักษรย่อข้างบนได้ อย่างเช่นลำดับที่ 1 ก็จะเป็นเลข 1 ST ลำดับที่ 2 2 ND อันดับที่ 3 หรือลำดับที่ 3 นะครับ 3 RD ลำดับที่ 4 CTH นะครับ 5 5 TH ลำดับที่ 6 ก็จะเป็นเลข 6 TH นะครับสำหรับคลิปนี้ทุกคนคงเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง Juneteenth การใช้เลขลำดับในวันที่นะครับ และได้คำศัพท์ใหม่ๆ อย่าลืมนะครับ ภาษาคือธรรมชาติ เราต้องอยู่กับมันซึมซับใช้มันบ่อยๆนะครับ และอยู่กับมันเป็นประจำ Practice makes perfect ขอบคุณสำหรับการติดตามและความตั้งใจ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ Have a nice day.